สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมพระนะครับสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้จะพา เพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องนะครับ เป็นพระสมเด็จ คะแนนนะครับ วัดประสาทนะครับ ก็ได้มาพี่เขาก็เก็บรักษาไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมนะ เป็นพระสมเด็จคะแนนนะครับ วัดประสาทนะครับ เป็นพระน่าใช้มวลสารดีพิธีใหญ่ อีกรุ่นหนึ่งนะนี่นะครับ ดูนะครับเนาะ ก็ นี่นะครับ แท้ดูง่ายเป็นไหมพี่นะครับเนาะนะครับ ก็แท้ดูง่ายนะครับ ก็ นะครับ ส่วนใหญ่นะครับเนาะ เพื่อนพี่ที่กดติดตามผมก็คนแบบ สะสมพระนะครับเนาะศึกษาเรื่องพระนะครับเนาะก็ผมก็เน้นพระที่ พระดีน่าใช้นะครับนะก็บอกกล่าวกันนะครับเนาะ ว่าแบบไหนน่าใช้อะไรยังไงนะครับเนาะ พระรุ่นนี้นะครับ เป็นพระดีน่าใช้ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเนาะเพราะพิธีใหญ่นะครับมวลสารดีพิธีใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆ นะครับ จริงๆนะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับ วันนี้ผมอยากจะทำเนี่ยนะครับ ผมอยากจะระเบิดกรอบ ตะกรุดดอกนี้มากๆเลยนะครับเนาะก็คือผมดูจากภายนอกเนี่ยผมดูแท้นะครับเนาะ แล้วดูนะครับการใช้นะครับผมอยากจะระเบิดกรอบแต่มัน ดูจากข้างนอกผมดูไม่ขาดนะว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับเนาะก็อยากจะระเบิดกรอบดูกับเพื่อนพี่นะครับนะดูนะครับ เลี่ยมใช้เก่านะครับเห็นไหมครับนะดูเชือกดูลักนะครับ ดูแท้นะครับ ดูจากข้างนอกนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ก็พอดีวันนี้นะครับ ผมมีงานด่วนนะครับเนาะ ไปเข้าพบสรรพากรแทนลูกค้านะครับเนาะเรื่อง การเสียภาษีนั่นแหละนะเพื่อนพี่นะครับนะว่า ตามภาษีแล้วหักลดหย่อนกันยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็เอาเอกสารไปให้เขาดูนะครับเนาะให้เขาตรวจนะครับผม นะครับ ก็เลยเวลาน้อยนะครับ ก็เอาพระ องค์นี้ก่อนละกันนะเพื่อนพี่นะครับเนาะที่ได้มาก็ในเขาเก็บมาอย่างนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ ไปดูนะดูแนวทางการเล่นหานะเพื่อนพี่นะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับ ก็พระสมเด็จคะแนนนะครับ วัดประสาทนะครับนี่นะ ก็พิมพ์อย่างนี้นะพี่นะ นี่นะครับ ก็ดูแนวทางการเล่นหานะครับ ก็เล่นทั่วๆไปนั่นแหละนะพี่นะเนาะ วัดคะแนนพิมพ์คะแนนวัดประสาทนะครับ ผม นี่นะครับผม ก็คร่าวๆนะครับเนาะว่าพระรุ่นนี้นะครับเนาะ พระดีน่าใช้ยังไงนะพี่นะเนาะ ก็ นะครับ พระรุ่นนี้นะครับเราสร้างปี2506นะคุณพี่นะครับ2506นะครับ พระดีปีลึกนะครับ จัดสร้างโดยนะครับ ผสมมวลสารนะครับผงวัดระฆังนะครับผงเก่าและสมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่แตกุนะครับเนาะ จัดสร้างโดยพระครูสมุอำพลนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดประสาทนะครับเนาะในช่วงปี2505นะครับเนาะ มวลสารผสมผงวัดระฆังนะครับแล้วก็นะครับเกจิเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มวลสารเยอะแยะมากมายนะครับก็รวมถึงนะครับ พระอาจารย์ทีมวัดช้างให้นะครับเนาะก็เอา มวลสารที่สร้างหลวงปู่ทวดนะครับเนาะ ปี97นะครับผมนะ เพราะหลวงพ่ออาจารย์ทีมวัดช้างให้นะครับท่านมีนิมิตนะครับว่า มีวัตถุไฟไหม้นะครับท่านก็เลยเดินทางมากรุงเทพนะครับมาช่วยสร้างวัดครั้งนี้นั่นแหละนะครับ ก็คือนะครับมวลสารดีเจตนาดีพิธีใหญ่ด้วยนะครับเนาะ คือมวลสารนี่เกจิที่เอามาช่วยนะครับเอาบล็อกนะครับด้วยความที่เขาอยากสร้างพระนะครับเนาะ พระรุ่นนี้ถึงเป็นพระที่ผมว่าล้อพิมพ์เยอะที่สุดในการจัดสร้างพระนะครับเนาะ เพราะเกจิที่เอามาร่วมเสกนะครับเนาะหลัก100 200รูปนะครับเนาะแล้วเขาไม่ได้มาแค่ตัวนะพี่นะเขามาช่วยสร้างแล้วเขาเอามวลสารที่ตัวเองมีนะครับเนาะแล้วก็เอาบล็อกนะครับเอาบล็อกวัดที่ตัวเองมีนะครับ ถึงมีการแบบบล็อกนั้นบล็อกนี้วัดประสาทเยอะแยะมากมายนะพี่นะก็คือเขาเอามวลสารมาด้วยนะครับแล้วก็เอาบล็อกวัดที่สร้างพระที่วัดเขานั่นแหละนะครับรวมถึงพระจงเห็นไหมครับนะเอามาช่วยสร้างนะครับเนาะมันก็เลยมีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะพี่นะเนาะ นะครับก็คือยิ่งใหญ่อะนะครับเนาะแล้วก็ คือบริสุทธิ์จริงๆนะครับคือเกจิไม่ต้องจ้างนะครับเนาะของมาช่วยด้วยมวลสารแล้วก็ด้วยบล็อกวัดนะครับ ก็เลยเป็นพระที่แบบเหมือนล้อพิมพ์เยอะที่สุด ในการจัดสร้างพระ ที่ผมพอจะนึกออกแล้วกันนะพวกนี้แบบเนาะก็เอาเกจิคร่าวๆแล้วกันนะครับเนาะนะครับ ก็มีพระอาจารย์ทีมวัดช้างให้นะครับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับหลวงพ่อดิษวัดปากสะนะครับหลวงพ่อน้อยธรรมศาลานะครับ หลวงพ่อใจนะครับหลวงปู่โต๊ะพระดูชิมพีนะครับหลวงพ่อแดงเขาบันไดอิฐนะครับพ่อมุ้ยดอนไล่พ่อเงินวัดดอนเยหอมนะครับพ่อกวยนะครับ วัดโกสิตารามนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่นะครับหลวงพ่อเขียว วัดหลงบนนะครับหลวงพ่อจงหน้าต่างนอกนะครับหลวงพ่อดูสักแกนะครับหลวงพ่อศรีวัดสักแกนะครับหลวงพ่อพอหลวงพ่อแพรนะครับพี่กุณทองหลวงปู่นาควัดระฆังแล้วก็หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับเนาะเกจิเยอะมากนะครับ25เนี่ยนะครับ ในปีเนี่ยนะครับเนาะ2506นะครับเพื่อนๆพี่คิดถึงเกจิอะไรที่อยู่ในช่วงระยะนั้นระยะเวลานั้นมาหมดนะเพื่อนๆเอาง่ายๆแค่นั้นแล้ว นะครับผม การจัดสร้างก็คือวัดนะครับวัดปราสาทถูกไฟไหม้นะครับแล้วก็เกจิที่เขาแบบเขามีฌานเขามีญาณนะครับเนาะเขาแบบเขารู้นะเขาก็เลยมาช่วยกันสร้างนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ง่ายๆสั้นๆนะพวกนี้นะเนาะ นี่นะครับ พระแท้ดูง่ายอย่างนี้นะครับผมอยากจะฝากบอกไว้นะครับนะพระแท้ดูง่ายอย่างนี้นะครับเนาะนะครับ ใช้สบายใจมากกว่าพระ ก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่งนะครับหรือพระที่แบบ เอใช่ปะวะเอใช่ปะวะเอใช่เพราะไอ้นั่นบอกเอใช่เพราะไอ้นี่บอกนะครับเนาะ พระอย่างนี้ให้ดูง่ายนะครับดูง่ายจนแบบ ใช้ได้สนิทใจนะครับเนาะนะครับ เนี่ยนะครับ มาลงกล้องนะพวกนี้นะเนาะ เนี่ยนะครับพระอย่างนี้เอาไปให้ใครดูนะครับเนาะมันก็ดูเนี่ยนะครับ มันไม่มีใครสวดของเพื่อนพี่หรอกนะครับเพราะมันเป็นพระดูง่ายนะครับเนาะ นะครับก็ การใช้พระนะเพื่อนพี่นะเอาง่ายๆนะครับเนาะผมถามใจเพื่อนๆพี่ดูแล้วกันนะครับ มันก็ ธรรมดาอยู่แล้วนะครับที่เราอยากจะห้อยพระแบบ พระมีราคานะครับเนาะก็ใช้ด้วยอวดด้วยแล้วกันนะครับพูดกันตรงๆนะครับผมนะครับใช้ด้วยอวดด้วยนะครับแล้วตอนนี้ผมถาม ใจเพื่อนๆพี่แล้วกันนะครับเนาะพระมีราคานะครับเนาะมันก็ต้องมี คนดูเป็นกับคนดูไม่เป็นละกันนะครับไอ้พวกสวดมั่วซั่วนะครับเนาะนะครับ และตอนนี้นะครับด้วยความที่บอกที่ผมพูดว่าใช้ด้วยอวดด้วยนะครับเนาะนะครับ ใช้แล้วนะครับเนาะ เอาไปให้คนนี้ดูคนนี้ดูดีนะครับเอาไปให้คนนั้นดูคนนั้นดูไม่ดีคนนี้ดูดีคนนั้นดูไม่ดีนะครับเนาะ นะครับด้วยความที่นะที่บอกไปนะครับเนาะนะครับ ดูเป็นกับดูไม่เป็นมันมีนะครับแล้วเราไม่รู้หรอกว่าคนไหนดูเป็นนะครับแล้วมันก็สวดนะครับผม นะครับแล้วถามใจนะครับเนาะว่าเราห้อยอย่างนั้นนะเราสบายใจไหมนะครับเพราะ เราก็ไม่รู้ไอ้คนสวดมันดูเป็นไหมไอ้คนที่มันดูแท้มันก็ดูเป็นไหมถูกไหมครับนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับผมนะแต่ใช้พระอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนาะมันดูง่ายอะนะคุณพี่นะเนาะเนี่ยนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็ดูด้านหน้าแล้วกันนะครับปี2506อ่ะนะคุณพี่นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับ ก็ดูพระนะครับดูฟอร์มพระดูอะไรนะครับเนาะมันก็ดูง่ายนะครับแล้วก็วิธีการสร้างนะครับ นะครับผม ด้านหลังนะครับ นี่เห็นไหมครับเนาะเม็ดมวลสารนะครับเนาะ ผงว่านหลวงปู่ทวดนะครับผงพุทธคุณวัดระฆังวัดบางขุนพรหมนะครับต่างๆนะพี่นะเห็นไหมครับ นี่นะครับผม นี่เห็นมวลสารไหมครับเนาะ ก็คลาสสิกดีนะครับผม นี่ นี่นะครับเนาะ พระแท้มันดูยังไงก็สวยนะพี่นะมันจะไม่แบบธรรมชาติพระแท้มันจะไม่เปิดเลอะๆนะครับ เปิดเลอะๆก็คือเอาสิ่งที่เขาไม่อยากให้เราเห็นนะครับเนาะมาปิดมาโปะไว้นะครับพี่นะเนาะ พระแท้มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นธรรมชาติของเขานะครับผมนะนี่ นะครับเนาะตัวประสานตั้งอิ้วระเหิดตามผิวนะครับ นี่นะครับผมความแห้งนะครับ ความคมชัดนะครับของพระแท้นะครับผมนะนี่นะ แล้วก็นะครับเนาะสำหรับผมคนสะสมพระคนเล่นพระแล้วกันนะครับเนาะคนที่แบบ เล่นพระเพราะศรัทธานะครับเนาะไม่ได้แบบดูราคาเล่นหานะครับเนาะผมพูด แนะนำแล้วกันนะครับเนาะเพื่อนๆพี่ FC นะครับเนาะพระวัดประสาทเนี่ยนะครับเนาะ เป็นพระที่ผมว่านะครับเอาง่ายๆนะครับเนาะ แขวนเดี่ยวได้ สนิทใจนะครับเนาะแนะนำมันแค่นี้แล้วกันนะครับแขวนเดี่ยวได้สนิทใจนะครับเนาะเพราะพระเจตนาการสร้างดีนะครับมวลสารดีนะครับเนาะหลวงปู่ทิม มวลสารหลวงปู่ทวดนะครับที่สร้างหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็แตกกุวัดบางขุนพรหมวัดระฆังนะครับเนาะก็มาช่วยเสกนะครับแล้วก็ พิธีใหญ่นะครับเนาะพิธีใหญ่นะครับเป็นพระที่นะครับ ดีและน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งละกันนะครับผมนะก็แนะนำกันนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ได้เวลาละ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่แวะรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับกันมาตลอดนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะ ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่วยติดตาม ให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ